สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดีตอนเย็นวันอาทิตย์นะคะ พรุ่งนี้ก็หยุดชดเชยอีกหนึ่งวันนะจ๊ะ ลาลงมาเอาควายพี่น้อง เป็นสาวเลี้ยงควายเดี๋ยวมานี้เมื่อวานนี้ไปรอบาน มาเลี้ยงควาย วันนี้เราพาไปเลี้ยงควาย มันค้ำแล้วนะคะ ก็เลยมีหนูเสื้อแขนยาวเนาะ แต่ว่าเสื้อโมกนะเพราะมันเป็นพร็อพ จะพาไปเบิ่งควาย นี่เบิ่งบรรยากาศก่อน เห็นปะเห็นควายข้างหลัง ที่เลยอีกตัวนึงเดี๋ยวนะจ๊ะ นี่ อันนี้คือตัวที่หนึ่งนะคะ อันนี้คือสนามตรงนี้อยู่ข้างโรงเรียนอยู่ข้างโรงเรียนนะคะ นี่ อันนี้ตัวที่สอง ตัวที่สามเบิ่งอะซูมเพื่อเบิ่งเนี่ย อันนี้ตัวที่สาม มีทั้งหมดสามตัวนะคะเออเบิ่งนี่บรรยากาศอืมนี่นะจ๊ะ นี่ล่ะ ไปไปแก้เอาควายก่อนบัดนี้ขอตัวไปเอาควายก่อนนะจ๊ะ นี่ล่ะ วันนี้ไม่มีอะไรแวะมาทักทายนะคะ มาทักทายทุกคนนะคะพี่นอนขึ้นอยู่ได้ว่าละเอ็ดคลิปบ่เนาะมื้อนี้ขึ้นอยู่ว่าจะทำคลิปไหมนะเหมยมื้อนี้ค่ะ นอนเบิดมือสักกะลุกนี่ล่ะก็ขึ้นไปขึ้นมาก็เอ๊ะแวะมาทักทายพ่อแม่พี่น้องจักหน่อยก่อนเนาะจ้ะนี่ล่ะจ้ะปะเบิ่งมันละไปก่อนแล้วควายกะมีแต่ตัวใหญ่ๆนะจ๊ะ นี่ปล่อยไปแล้วพี่น้องจ๋า ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แวะมาทักทายทุกคนนะคะ P'TEMขอตัวเอาควายขึ้นเมือเฮินก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ ติดตาม P'TEM แล้วก็กดไลค์คอมเมนต์ต่างๆ ให้ความ สนับสนุนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอตัวเอาควายขึ้นบ้านก่อนนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย